ห้ามพูดคำว่า oh my god กับฝรั่งวงเล็บฝรั่งบางคนเท่านั้นนะคะหลายคนอาจจะงงว่าอ้าวในซีรีส์ในหนังทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูด God oh my god กันเต็มไปหมดเลย แล้วมันห้ามใช้ยังไงพี่ คือต้องเรียนแจ้งทุกคนอย่างนี้นะคะว่าในประเทศอเมริกาหรือว่าประเทศอื่นๆเนี่ยที่เขานับถือศาสนาคริสต์เนี่ยเขาจะมีกลุ่มคนบางกลุ่มที่ค่อนข้างเคร่งศาสนา แล้วก็ไม่ชอบให้คนอื่นที่ไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์พูดเกี่ยวกับ God ของเขาออกมาต่อหน้าเขา เพราะว่าเขาไม่ชอบให้เราเอ่ยนามพระเจ้าโดยไม่สมเหตุ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดสมมติเราพูดคำว่า oh my god มันมีคำว่า God ปุ๊บเขาก็รู้สึกว่ามัน sensitive แล้วมัน offensive ไม่มีความเคารพต่อศาสนาเขา แล้วเขารู้สึกว่าเหมือนเอาพระเจ้าเขามาเล่นแบบทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยมันดูไม่ศักดิ์สิทธิ์คำถามคือ แล้วจะใช้อะไรแทนคำว่า God ได้บ้างเลยหาคำที่มันต้องเลี่ยงในการพูด oh my god มาแทน นั่นก็คือคำว่า gosh หรือ my goodness แทนใครเคยโดนดุโดนเพื่อนต่างชาติห้ามพูด oh my god มาแล้วบ้าง แล้วใครเคยใช้คำอื่นแทน oh my god มาแล้วบ้าง ลองเมนให้ดูข้างล่างหน่อยแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ